สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้นะคะสาวแซ่บมีแอปพลิเคชันที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็มีชื่อว่า Japan Wi-Fi Auto Connect นะคะ หลังจากที่สาวแซ่บได้รับคำถามหลังไมค์มามากมายนะคะ เกี่ยวกับฟรี Wi-Fi ในญี่ปุ่นเนี่ยว่าเป็นอย่างไรใช้บริการฟรีหรือเปล่าและปลอดภัยหรือเปล่านะคะ วันนี้โอกาสดีนะสาวแซ่บก็อยากจะขอแนะนำแอปพลิเคชันนี้ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ในยุคนี้นะคะเราก็ต้องยอมรับว่า Wi-Fi เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นไปเสียแล้วนะคะ ในการท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนาะไม่ว่าจะใช้หาข้อมูล ใช้หาเส้นทางรถไฟ หรือว่าใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะคะ บางครั้งเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ใช่สายโซเชียลนะคะ ที่จะต้องติด Wi-Fi อยู่ตลอดเวลาที่ต้องเอามาคอยเช็คอินนะคะ แต่บางครั้งก็มีเหตุไม่คาดคิดนะคะ อย่างเช่นเรามาเที่ยวเป็นกลุ่มเนาะบางทีเราก็เช่า pocket wifi มาแล้วก็กระจาย Wi-Fi กันนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะหลงจากกลุ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องต่อ Wi-Fi นะคะ แต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่าในญี่ปุ่นเนี่ยมีจุดที่เราสามารถใช้ฟรี Wi-Fi ได้เยอะมากๆนะคะ ซึ่งแอปตัวนี้ที่สาวแซบจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ Japan Wi-Fi Auto Connect อะค่ะ เขาจะทำการรวบรวมว่ามีจุดไหนบ้างที่ให้บริการฟรี Wi-Fi และที่สำคัญคือฟรีและปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงตามสาวแซ่บไปเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ วิธีการค้นหาแอปนะ เพื่อนๆเข้าไปที่ App Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Japan Wi-Fi Auto Connect ค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอเราเห็นโลโก้นี้นะคะที่เป็นสีแดงนะคะ ขึ้นว่า Japan Wi-Fi Auto Connect นะคะ เราก็ทำการดาวน์โหลด ทีนี้สาวแซบดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะคะ ก็พอเปิดเข้ามาจะมีหน้าจอแบบนี้นะ วิธีการแรกเลยก็คือให้เรากดคำว่า nearby Wi-Fi ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะขึ้นแผนที่เหมือนใน Google Map มาเลยนะ ในแผนที่นี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ตรงไหนนะ และเราก็มาดูว่ามีจุดฟรี Wi-Fi ที่ใกล้เราเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะคะ หรือเราจะเลื่อนจากด้านล่างก็ได้นะคะ อันนี้เราเล็งเห็นแล้วมีที่ห้างนะคะ ที่ชื่อว่า Tobu Department Store นะคะ Wi-Fi เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันวิธีการก็กด route เลยค่ะ นี่นะคะก็จะสลับมาที่หน้าจอ Google Map นะคะ เราก็เดินตาม Google Map ไปได้เลย และเดี๋ยวเราก็จะไปใกล้แหล่งที่เราต่อ Wi-Fi ฟรีได้แล้วค่ะ จากหน้าจอนี้นะคะ บริเวณด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีรายชื่อของ Free Wi-Fi นะขึ้นมา ทีนี้มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการดูว่าเอ๊ะตรง area ที่เราอยู่เนี่ยมันมีฟรี Wi-Fi อะไรบ้างนะ วิธีการก็คือเราแตะที่จอล่างนะคะ ให้ตัว Wi-Fi เขาร่วงลงไปนะคะ แล้วก็จะขึ้นมาเป็นปุ่มสีแดงนะคะ เขาเขียนว่า switch display นะคะ เราก็กดเข้าไปค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นชื่อ list นะคะของ Free Wi-Fi Spot นะคะที่เขาให้บริการ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็เป็นของห้างสรรพสินค้าเป็นของ ร้านสะดวกซื้อนะคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็คือเป็นของเมืองเป็นของย่านนั้นๆนะคะ ที่เขาจะเปิดให้เราเนี่ยใช้บริการได้ ซึ่งเราก็เข้าไปดูเงื่อนไขก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละที่เขาจะมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันนะคะ บางที่ก็ให้เล่นได้เอ่อหกสิบ นาทีนะคะ เข้าได้วันละหนึ่งครั้งหรืออะไรแบบนี้นะ มันก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันอ่ะพี่โอ๊บลองกดเข้าไปดูโทบูสิคะอ่านี้เราอยู่ใกล้ห้างโทบูนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกนะคะ กดไปที่ route นะคะ เขาก็จะเด้งมาที่หน้า Google Map นะคะ เราก็กดแล้วก็เดินตาม direction ไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใกล้แหล่งที่เราจะต่อ Wi-Fi ฟรีกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวสาวแซบจะเดินไปตามแผนที่นะคะ ที่บอกใน Google Map เดี๋ยวตามไปเลย อ่า ถึงห้างแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบริเวณห้างโทบูเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในแอปกันนะคะสำหรับใครที่ใช้ Apple นะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Setting นะคะ แล้วก็เลือก Wi-Fi ค่ะ เปิด Wi-Fi นะคะ ก็จะมี Wi-Fi ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย และเราก็เจอ Wi-Fi ที่เราจะเข้าแล้วนะคะ ก็คือ Tobu Department Store Wi-Fi ค่ะ อันนี้ก็เป็นฟรี Wi-Fi นะคะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยต่อแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่แอปนะคะ อ่า ไปแอป Japan Wi-Fi นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกตรงขีดแดงๆเนาะว่าเราอะได้ทำการต่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะคะ โดยใช้ของ Tobu Department Store ค่ะ นี่นะคะ ระหว่างที่สาวแซบเดินอยู่นะคะ ถ้าตรงไหนที่เขามีสัญญาณ Wi-Fi นะคะ จากแอปที่เราโหลดมาเนี่ย Japan Wi-Fi Auto Connect นะ เขา Auto Connect ให้เราจริงๆนะคะ ทุกคนเนี่ยเขาก็จะขึ้นตัว notification มานะคะ ก็มาดูตรงสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้นะคะ ก็ต่อ Wi-Fi ให้เราจริงๆด้วย เดี๋ยวเราลองเลื่อนอันนี้ดูนิดนึงนะ ว่าเป็นยังไง อ่า นี่นะคะ เป็นการต่อครั้งที่สองนะคะ เขาก็ต่อเข้าโทบูให้เราจริงๆนะ นี่นะคะ อันนี้ดีงามมากๆเลยอ่ะ อันนี้เป็น YouTube Live นะคะ ก็จะดูว่า speed ความชัดนะ เป็นยังไง วิดีโอไลฟ์นะใน YouTube นะคะ เดี๋ยวเราลองเช็คดูนิดนึงนะคะว่าเนี้ยมันเป็น resolution ที่เท่าไหร่นะคะ ความชัด
เจ็ดร้อยยี่สิบปี
เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ดูได้ไม่มีปัญหานะคะ กับฟรี Wi-Fi ใน YouTube นะ
แต่อันนี้เราถ่ายเราถ่ายแบบมันไม่ชัดอยู่แล้วช่วงไลฟ์นะ
อ่าโอเค
ไม่ก็เอาเอาเอาที่ชัดๆหน่อย
ลองไปดูวิดีโอนะคะ ลองไปดูวิดีโอ อันนี้นะคะก็เป็นภาพวิดีโอคลิปนะคะ
พันแปดสิบพี นะ
ความละเอียดของภาพคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ เราก็ยังดูได้ อ่าเดี๋ยวลองไปความความคมชัดระดับ โฟร์ เค
ลองดู
อันนี้เราลองเปลี่ยนเป็นโฟร์
ก็ได้นะโฟร์เค
เค เอ้ย เราก็ดู YouTube ได้ ทุกคนไม่ขี้เหร่นะเนี่ยเออ
test ความเร็วไหม test ความเร็วไหม
อันนี้ Wi-Fi นะคะ Wi-Fi ฟรีนี่สามารถดู YouTube ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ค speed กันนิดนึงนะคะ ฟรี Wi-Fi ของเขาเนี่ยจะไก่กาหรือเปล่านะคะ
นี่ Wi-Fi นะ
ใช่ คือมันเสียเวลาต่อแค่ครั้งเดียวตอนแรกเราก็เอ๊ะ
โอ้แรงกว่าบ้านเราอีก
จะต่อยังไงนะคะ
แรงกว่าบ้านเราอีกแรงมาก
หลังจากที่เราได้ทำการเช็ค speed ความเร็วของอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ เราสามารถใช้ฟรี Wi-Fi นะคะ ในการดาวน์โหลดเนี่ยที่ความเร็ว แปดสิบสี่จุดหนึ่ง เมกะไบต์ต่อ หนึ่ง วินาทีนะคะ แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเก้า เมกะไบต์ต่อ หนึ่ง วินาทีนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เที่ยวญี่ปุ่นครั้งต่อไปเพื่อนๆสบายใจได้เลย ตอนนี้นะคะสาวแซบก็หาจุดฟรี Wi-Fi นะคะ ได้อีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ นั่นก็คือลอสันนั่นเองนะคะ นี่ป้ายร้านลอสันนะคะลอสันก็เป็นร้านสะดวกซื้อ เชื่อว่าเป็นจุดที่เพื่อนๆสามารถหาได้ง่ายๆนะคะ วิธีการก็อย่างที่บอกนะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Japan Wi-Fi Auto Connect นะคะ แล้วก็กดเลือกนะคะ นี่เราก็กดเลือกเลย พิกัดเราอยู่ใกล้ๆแล้วนะคะนี่นะคะเขาก็จะขึ้นลอสันฟรี Wi-Fi คลิกเลยค่ะ ใครที่ใช้ Apple นะคะ ไปที่ Setting นะคะ แล้วก็ไปที่ Wi-Fi นะคะอ่ามี Japan Wi-Fi Auto Connect นะคะ เขาก็จะเด้งมาอ่า Requirement นะคะ ของลอสันเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดนะคะ เราสามารถใช้ได้ หกสิบ นาทีต่อหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ใช้ได้ไม่เกิน ห้า ครั้งต่อวัน
เข้าเรียบร้อยแล้ว
อ่า อันนี้ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิธีการง่ายมากทุกคน เดี๋ยวเรามาทำการ Speed Test กันนิดนึงนะคะว่าความเร็วของ Wi-Fi เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ นี่ก็เป็นของร้านสะดวกซื้อลอสันนะคะความเร็วของการดาวน์โหลดนะคะ อยู่ที่ แปดจุดแปดสอง เมกะไบต์ต่อวินาทีนะคะ ส่วนตัวอัปโหลดนะคะ เดี๋ยวเรารอนิดนึงนะอัปโหลดอยู่ที่ ห้าจุดแปดศูนย์ เมกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสามารถดู YouTube ได้ไหมนะคะ ติดขัดอะไรหรือเปล่า อันนี้ resolution เท่าไหร่คะ
สี่ เค
อันนี้ resolution โฟร์ เค นะคะ ก็สามารถรับชมได้ ไม่กระตุกนะคะ รับชมได้ไม่มีปัญหาค่ะ ตอนนี้นะคะสาวแซบก็ทำการทดลองนะคะ ก็คือทำการวิดีโอคอลหาพี่อบลุงนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ภาพนะคะถือว่าชัดเลยทีเดียว ใช้ได้เลยนะคะ ฟรี Wi-Fi นี่แบบสุดยอดมากเผื่อบางทีเราอยากจะวิดีโอคอลหาเพื่อนหรือหาคนทางบ้านนะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ ชัดแจ๋วสะแบวบือมาก เย้ สุดยอด เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่า Free Wi-Fi Auto Connect นะคะ สามารถใช้ได้แค่เฉพาะที่โตเกียวหรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่เลยค่ะ เราสามารถใช้ได้ทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยนะ โดยแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเขาจะคัดเลือกเฉพาะ Wi-Fi ฟรีที่มีสัญญาณแรงๆนะคะ ซึ่งตอนนี้สาวแซบก็วาร์ปมาที่คาวาโกเอะในจังหวัดไซตามะนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเออมันต่อได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวตามสาวแซบไปเลย ก็เข้าแอปนะคะ Japan Free Wi-Fi Auto Connect ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาดูว่า Nearby Wi-Fi ของเรามีตรงไหนบ้างนะ เราก็เจอแล้วนะคะ นี่ก็คือ Kawagoe Free Wi-Fi นะคะ เรากดรูทเลยค่ะ อ้าว อยู่ไม่ไกลจากที่เรายืนอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Setting ค่ะ อ่าพอเราเข้ามาที่ Wi-Fi นะคะ แล้วก็จะมีรายชื่อ list นะคะของ Wi-Fi ที่เราจะเข้านะคะ นั่นก็คือ Kawagoe Free Wi-Fi ค่ะ เราเข้าเลย อันนี้ก็ต่อเรียบร้อยอ่าแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีเด้งขึ้นมานะจาก Japan Wi-Fi Auto Connect นะคะ อันนี้ก็ทำการต่อ Wi-Fi เป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นหน้า Official Website นะคะของ Kawagoe เขานะคะ พอเรากลับมาที่แอปเนาะ ในแอปนะคะเขาก็จะระบุว่าเออตอนนี้เราเข้า Wi-Fi ของอะไรอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป test speed กัน แรงมาก อันนี้แรง สมแล้วนะคะที่แอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะเลือกเฉพาะตัวฟรี Wi-Fi ที่แบบแรงๆนะคะมาให้เรา ก็สำหรับดาวน์โหลดนะคะ หนึ่งร้อยสิบสอง เมกะไบต์ต่อวินาทีนะคะ แล้วก็อัปโหลด หนึ่งร้อยสาม เมกะไบต์ต่อวินาที สุดยอดไปเลย โอเค เดี๋ยวเราก็มาเช็คกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็น YouTube นะคะ Resolution เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ Resolution เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น โฟร์ เค นะคะ อันนี้ก็ resolution โฟร์ เค smooth มากนะคะ อย่างที่สาวแซบบอกนะว่า Free Wi-Fi นี้นะคะ เขาไม่ได้ใช้ได้เฉพาะแค่ในโตเกียวเท่านั้นนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั่วญี่ปุ่นเลยนะคะ โดยเฉพาะแอปนี้เนาะ Japan Free Wi-Fi Auto Connect นะคะ เขาจะรวบรวมจุดที่ให้บริการฟรี Wi-Fi นะคะ ที่มีสัญญาณแรงๆนะ เพราะว่าแต่ละตัวที่สาวแซ่บไปลองนี้แบบแรงมากจริงๆนะคะ ก็เอาไว้เป็นแอปพลิเคชันคู่กายนะคะ ก่อนมาเที่ยวญี่ปุ่นสาวแซ่บแนะนำเพื่อนๆ ให้โหลดแอปนี้ติดโทรศัพท์เอาไว้นะคะ เวลามาญี่ปุ่นแล้วเราก็จะได้ใช้บริการกันอย่างสะดวกค่ะ ที่สำคัญฟรีแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่สาวแซบได้ลองใช้แอปพลิเคชัน Japan Free Wi-Fi Auto Connect เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ได้ข้อสรุปว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยฟรีแน่นอนว่าฟรีนะคะ ข้อที่สองคือสะดวก ข้อที่สามคือปลอดภัยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ คนไทยในญี่ปุ่นก็สามารถใช้ได้ด้วย อย่างเช่นเราถ้าออกมาข้างนอกนะคะ เราอยากจะดูวิดีโอ YouTube นะคะ หรือว่าเราอยากจะวิดีโอคอลหาคนทางบ้านนะคะ การที่ใช้ฟรี Wi-Fi เนี่ยก็จะช่วยให้เราประหยัด Data นะคะ ในการใช้เน็ตของมือถือเราอีกด้วยนะคะ แต่มีข้อแม้อยู่นิดนึงค่ะสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนของประเทศจีนนะคะ อย่างเช่น vivo หรือว่า Xiaomi เนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่วางแผนจะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่สาวแซบขึ้นให้ในจอนี้ได้นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ App Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Japan Wi-Fi Auto Connect แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาไว้ได้เลยค่ะสำหรับรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่สาวแซบให้ไว้ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ